แหลงให้เทือนเรื่องเขารูปช้าง สวัสดีค่ะ แนนนี่นางสาวสุชาดาสุดจันทร์พบกันแบบนี้ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 10 โมงเป็นต้นไป เป็นการสรุปข่าวรายสัปดาห์ของเทศบาลเมืองเขารูปช้างค่ะ เมื่อวานเห็นใครหลายคนไปลอยกระทงกันเห็นแล้วมีความสุข บางคนไปลอยเป็นคู่บางคนไปลอยกับครอบครัว บางคนก็ไปลอยคนเดียวก็มี แต่ว่าน่าว่าคนที่ไปลอยกระทงเป็นคู่กระทงน่าจะหลงทางกันมั่งไม่รู้ว่าหลงไปไหนแหละน่าว่าป่านนี้ก็น่าว่าหลงแล้วยังออกมาไม่ได้ที่ถึงเล็กวันก่อนมีคนมาแซวแนนนี่ก่อนวันลอยกระทงว่าแนนนี่ไปลอยกระทงที่ไหนว่าอีตามไปลอยด้วยลอยอยู่หมู่ไหนแนนนี่เองก็ไม่รู้ว่าอีตอบปันปลือกันเพราะว่าแนนนี่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองต้องอยู่ที่ไหนอยู่ที่หมู่ไหนเหมือนกันเพราะวันนั้นก็ตามกันแคทเม็ดเมื่อยนี่นั่นแหละตามกันไปใต้งานนะแต่ว่านาไม่ได้ไปทำอะไรแล้วแหละคือนั้นแนนนี่ก็เห็นว่ากระทงหลายคนที่เอาไปลอยสามารถย่อยสลายได้ถึงวังนี้เองที่เทศบาลเมืองเขารูปช้างที่คลองสำโรงอะไรเราก็ยังมีผักตบเหลือเลยอยู่บ้างที่บางจุดที่ไม่สามารถเขาเรียกว่าเอารถแมคโครนี้ลงไปขุดลอกได้นายนราเดชคำทับนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างพร้อมด้วยนายพิทักษ์สุวรรณโนรองนายกเทศมนตรีและเจ้าหน้าที่เทศบาลก็ได้เดินลงสำรวจ บริเวณริมคลองสำโรงบริเวณหมู่ที่7ที่หมู่บ้านถาวรนิมิตตรงนั้นแหละซึ่งวันนั้นเองเนี่ยก็ได้เดินตามแนวริมคลองยาวไปเลยเพื่อเช็คว่าอีสามารถทำผือได้มั่งห้าวิธีไหนได้มั่งที่จะสามารถนำรถแมคโครที่จะมาขุดลอกผักตบชวาในคลองบริเวณนั้นได้สืบจากว่าที่บริเวณริมคลองสำโรงได้มีสิ่งปลูกสร้างต่างๆรวมถึงการปลูกผักที่กีดขวางอยู่อาจจะไม่สามารถเอารถแมคโครนี้ไปลงพื้นที่ในการขุดลอกได้นายกเห็นแล้วว่าวันนั้นนี่เกเรแล้วว่าถ้าเป็นพันนี้เลยคุบว่าฝนตกหนักมากๆขึ้นมาน้ำนาอีไล่ไม่ทันเพราะว่ามีผักตบนี่ขวางอยู่บางส่วนถึงที่นี้นายกว่าอ่ะเล่แล้วพันนี้ยันรอไม่ได้เป็นปัญหาแน่เพราะว่านี่คือเป็นความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ตรงนั้นพอวันรุ่งเช้านายกก็ได้ข้อกำลังคนของกองพลพัฒนาที่4มาลงที่สะพานถาวรนิมิต ซึ่งทางเทศบาลเมืองเขารูปช้างรวมกับกองพลพัฒนาที่4ได้จัดกิจกรรมขุดลอกผักตบชวาในคลองสำโรงที่หมู่ที่7สะพานถาวรนิมิตรโดยวันนั้นเนี่ยมีนายนราเดชคำทับนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างพร้อมด้วยนายพิทักษ์สุวรรณโนรองนายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเลขานุการนายกรองปลัดเทศบาลหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลผู้อำนวยการกองช่างผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่7ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนายศิริชัยเอกพันธ์เป็นสจเขต2นายศิลวิทย์บุญญามณีสจเขต3แล้วก็ประชาชนในพื้นที่ก็มารวมกิจกรรมในการขุดลอกคนนี้วันนั้นเนี่ยเราก็ได้รับเกียรติจากพันเอกปรีชาจันทคณางกูลรองผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่4มาเป็นประธานเปิดงานพร้อมนำกล่าวคำปฏิญาณการว่าเราทำความดีด้วยหัวใจซึ่งการจัดกิจกรรมหนนั้นเนี่ยเราก็มี กองกำลังพลจิตอาสา กองพันทหารราบที่8กรมทหารราบที่3นาวิกโยธินทัพเรือภาคที่2เจ้าหน้าที่เทศบาลก็รวมกันขุดลอกผักตบชวาบริเวณคลองสำโรงที่สะพานถาวรนิมิตรเพื่อที่ว่าจะกำจัด วัชพืชแล้วก็สิ่งที่กีดขวางทางน้ำในบริเวณนั้นให้น้ำเนี่ยสามารถ ไหลผ่านได้อย่างสะดวกเพื่อว่าป้องกันการเกิดน้ำท่วมขังในช่วงหน้าฝนที่ตอนนี้มาถึงแล้วแล้วก็รองรับปริมาณน้ำที่ว่าไหลมายังคลองสำโรงซึ่งในวันนั้นเองเนี่ยก็ มีทางกำลังคนที่เป็นทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเทศบาลเนี่ยก็มาช่วยแล้วก็รวมทางนำเรือเองดันคือดันผักตบชวาเพื่อที่จะให้ รถแมคโครเนี่ยได้ตักผักตบชวาในคลองสำโรงนั้นได้ซึ่งเราเห็นได้แล้วว่านายกนี้กับแล้วรองนายกนั้นลงพื้นที่ไปด้วยตัวเองแล้ว ส่วนทางชาวบ้านก็ไม่ยอมถอยบุกถึงลังบุกถึงทีมานายกถึงห้องนายกเองก็พร้อมที่จะ เปิดห้องเปิดกว้างรับฟังปัญหาต่างๆที่จะมานั่งเล่งกันมาแก้ไขกันปัญหากับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงของชาวบ้านกันสักน้อยว่าเป็นปัญหรือมัง
สวัสดีนะคะ อยู่กลุ่ม หมู่หนึ่งนะคะของเขารูปช้าง เป็นข้าราชการบำนาญ คือที่ได้มาวันนี้เนี่ยมีความเดือดร้อน เพราะว่าในหมู่บ้าน สุขสมบูรณ์ ซอยกาญจนวนิช67 เป็นหมู่บ้านซึ่งว่าจะได้รับความเดือดร้อนทุกปีในหน้าฝน เพราะจะเป็นที่รับน้ำซึ่งบ้านแต่ละหลังเนี่ยน้ำจะเข้าในบ้านประมาณเข่านะคะ เฉพาะซอยเนี่ยจะประมาณถึง เลยขาอ่อนนะคะ ก็เดือดร้อนมากก็เลยมาหาท่านนายกในวันนี้นะคะ ก็อยากให้ท่านเนี่ย ตั้งเครื่องสูบน้ำ ที่ ข้างโรงเรียนอนุบาลสายพินเก่า กับอันที่สองก็คือ ขอแท่ง barrier ปูนเพื่อปิดทาง ยูเทิร์นสำหรับรถตรงนั้นเพราะน้ำที่มาจากหมู่บ้าน อภิรม
จากเขาแก้ว
จากเขาแก้ว
จากบางดาน
จากบางดาน
ฝั่งตรงข้าม
มันจะทะลักเข้ามาฝั่งตรงข้ามของหมู่บ้านนะคะจะทะลักเข้ามาจาก ช่องยูเทิร์นกลับรถตรงนั้นซึ่งน้ำตรงนั้นเนี่ยจะแรงมากก็เลยอยากให้ ท่านนายกเนี่ย ปิดตรงนั้นชั่วคราวในช่วงหน้าฝนนะคะไม่ได้ปิดตลอดก็มีความรู้สึกประทับใจนายกมากๆนะคะที่ได้แก้ไขปัญหาให้เราซึ่งว่าท่านนายกก็รับ ทุกข้อที่เราขอ ซึ่ง ทุกคนที่มาเนี่ยประทับใจทุกคนใช่ไหมคะลุง
นั่นคือเสียงของชาวบ้านที่ได้สะท้อนปัญหาให้กับ นายกได้รับฟังซึ่งชาวบ้านเองก็รู้สึกบายใจขึ้นพอได้แล่งถึงปัญหาส่วนนายกก็พร้อมที่จะรับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นพอเป็นพันนี้แล้วนายกก็ได้มอบหมายนายพิทักษ์สุวรรณโนรองนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างไปลงพื้นที่ทันทีซึ่งวันนั้นเนี่ยก็ได้เดินตรวจสอบทางน้ำวันนั้นรองนายกและเจ้าหน้าที่เทศบาลก็เดินลายตามถนนเพื่อดูเส้นทางน้ำตั้งแต่บริเวณหน้าโรงเรียนสายพินแล้วลายมาเรื่อยๆเลี้ยวเข้าซอย67ที่กาญจนวนิชจนไปสุดทางข้างในซึ่งชาวบ้านเนี่ยในพื้นที่ก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีได้มีการพูดคุยกับชาวบ้านเกี่ยวกับปัญหาน้ำท่วมแล้วก็รวมถึงปัญหาอื่นๆด้วยซึ่งได้ข้อสรุปแล้วว่าจะตั้งบาริเออร์ที่ตรงบริเวณนั้นในการแก้ไขปัญหาชั่วคราวไปก่อนต้องบอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนแบบนี้ว่า ตอนนี้พื้นที่เขารูปช้างเป็นพื้นที่กว้างพอสมควรยังมีหลายพื้นที่เลยที่ว่ามันเป็นพื้นที่หลับลุมแลงให้เข้าใจง่ายๆแล้วเข้าใจภาษาเราเลยก็คือพื้นที่ที่ว่าหลับน้ำมาเลยซึ่งพื้นที่ตรงนั้นคืออีกพื้นที่หนึ่งก็คือเป็นพื้นที่ที่รับน้ำมาจากเข้าเทียมดาแล้วไล่ลงมารวมอยู่ตรงนั้นอยู่ที่ซอย40สงขลานาทวีที่บ้านเกิดน้ำท่วมนายนราเดชคำทับนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างพร้อมด้วยนายพิทักษ์สุวรรณโนรองนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาลงพื้นที่พบปะพูดคุยกับเจ้าของบ้านที่ว่าน้ำท่วมในซอย40สงขลานาทวีแล้ววันนั้นเห็นว่าในๆก็ลงมาพูดคุยเห็นปัญหากันแล้วก็ทางนายกแล้วก็รองนายกแล้วก็สมาชิกสภาก็เดินลายตั้งแต่ซอย40สงขลานาทวีแล้วก็ ดูเส้นทางน้ำแล้วก็แวะไปที่ซอยเลี้ยวเข้าซอย42ที่สงขลานาทวีในแต่ละจุดว่าน้ำไหลไปทางไหนอะไรเป็นปันพือแล้วเดินยาวไปจนถึงรอยต่อระหว่างเขารูปช้างกับกอแตวพอวันนั้นลงพื้นที่เสร็จทางนายกได้มอบให้ทางเจ้าหน้าที่เองได้เขียนแบบซึ่งตอนนี้เนี่ยได้เขียนแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งคาดว่าถ้าได้แก้ไขปัญหาตรงนี้ก็จะสามารถช่วยที่จะ ในเรื่องของปัญหาน้ำท่วมให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เรามาพักผ่อนกันก่อนเรื่องความเครียดตั้งไว้ก่อนตรงนั้นเรามาฟังเรื่องบุญกันต่อสักสองเรื่องเป็นเรื่องของจิตอาสา กับเรื่องการทอดกฐินเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องแรกก็คือเรื่องจิตอาสาก่อนที่วัดก็ทำเพราะว่าทางกองทัพเรือภาคที่2ได้จัดกิจกรรมจิตอาสานายนราเดชคำทับนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างพร้อมด้วยนายพิทักษ์สุวรรณโนรองนายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลรองปลัดเทศบาลผู้อำนวยการกอง ชมรมอาสาจิตแล้วก็มีน้องๆนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาแล้วก็นักเรียนโรงเรียนวัดก็ทำวันนั้นเนี่ยคือลุยนี่คนไปรวมกัน ก็เรียกว่าเป็นจิตอาสาในการทำความสะอาดวัดก็ทำกันทั้งวัดข้างบนข้างล่างด้านข้างคือเป็นการรวมมือรวมแรงรวมใจกันที่จะทำความสะอาดวัดแล้วพอวันถัดมานี่ก็เป็นการทอดทิ้นที่เป็นวันสุดท้ายของปีนี้แล้วแล้วหวานนุกกันนี้พอว่าเห็นการลำนาทิ้นที่เห็นพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขารูปช้างมารวมขบวนกันแล้วขบวนนี่คือไม่ใหญ่เล่งว่ายาวแล้วถ้ายาวนานุ่นใดออกนอกนุ่นนัวนะว่านะแต่ว่าหันและขบวนก็คือไม่โลว่าต่อใดถึงไม่ขยับจักอีดคือชั่วโมงหนึ่งผ่านไปแล้วก็ยังไม่ไปไหนเขาว่าเลยนะถ้าใครได้ลำนากองยาวว่าอีได้เป็นนางฟ้าแนนนี่ไปวันนั้นไปรวมแจมสักทีสองทีว่างอีได้เป็นนางฟ้ากับเขามั่งแต่ว่าไม่รู้ได้เป็นไม้นะว่างว่าอีได้เป็นแต่ว่านั่นเลยพอลำไป เห็นเสื้อ ตัวนึงว่าในอันเลยในกองยาวและสีม่วงม่วงไอ้ยาวเสื้อนั้นก็เขียนได้ เตะตาสะดุดใจนัดนี่ว่าเอาตาแต่ว่านั่นเลยวันนั้นก็เห็นพ่อแม่พี่น้องประชาชนมีความสุขบายใจกันลำกันชั่วโมงว่าได้ถอดทิ้นกันเห็นแล้วชื่นใจถึงร้อนแค่ไหนแต่เห็นชาวบ้านมีความสุขอิ่มอกอิ่มเอมอิ่มใจอิ่มบุญอิ่มทุกอย่างวันนั้นซึ่งพอต่อมาก็เป็นพิธีทอดกฐินที่วัดก็ทำซึ่งนายกนายนาราเดชคำทับนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างก็ได้เป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยนายพิทักษ์สุวรรณโนรองนายกเทศมนตรีแล้วก็พี่น้องประชาชนเขารูปช้างก็ได้รวมทอดกฐินด้วยซึ่งการทอดกฐินของวัดก็ทำปีนี้ก็เป็นการสมทบทุนเพื่อที่จะสร้างโรงครัวยอดทำบุญปีนี้ของวัดก็ทำอยู่ที่ 1,191,131 ฟังให้ดีนะ 1,191,131 เพื่อใครเอาไปกลับไปทำอะไรไปเปลี่ยนตรงไหนก็แล้วแต่ฟังกันเอาเองถึงทีนี้เรา ฟังพันนี้แล้วได้ยินหลับบุญหลับอิ่มหลับเอมหลับใจอิ่มบุญไม่พออิ่มความสุขหน้าตาเบิกบานอิ่มบุญอิ่มใจพุ่งก็อิ่มวันนี้ก็นี่จบรายการเน้นแรงสักฮิตก่อนล่าว่าฝากติดตามชมรายการแหลงให้เทือนเรื่องเขารูปช้างได้ทุกวันเสาร์ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับรายการแหลงให้เทือนด้วยพบกันแบบนี้ได้ทุกวันเสาร์ 10 โมงเป็นต้นไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ